เราในฐานะศิลปินนะคะแบบแค่แบบไปถ่าย MV ใส่ชุดสวยๆทำไมเราถึงต้องแบบลงลึกในเรื่องของ detail รายละเอียด
จริงๆด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียนจบทางด้านนี้โดยตรงมาแล้วก็อยากที่จะนำเสนอถึงความเป็นวัฒนธรรมที่งดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าก่อนที่จะมีการแบ่งแยกดินแดนคือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมร่วมอะครับบางทีเราทำไมแต่งกายเหมือนภาคนั้นภาคนี้อย่างเพลงก่อนหน้านี้ของเต๋าภูศิลป์นะครับตังหวายไม้ฮักเพลงตังหวายลำทำนองตังหวายเนี่ยก็มีในทั้งในภาคอีสานด้วยแล้วก็มีทั้งในประเทศลาวด้วยแล้วก็มีทั้งใน ประเทศเวียดนามด้วยซึ่งมันก็คือเรียกว่าวัฒนธรรมร่วมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะแบบสื่อให้เห็นถึงความสวยงามแล้วก็ให้เห็นถึง ความวินเทจครับซึ่งเมื่อสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่ได้มีประเทศมันก็คือเหมือนไปมาหาสู่เราข้ามแม่น้ำสายนี้ไปก็เป็นอีกประเทศหนึ่งแล้วซึ่งปัจจุบันมันมีการแบ่งแยกดินแดนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าในขณะเดียวกันวัฒนธรรมมันก็ยังคงความงดงามผลิดอกออกผลในแต่ละถิ่นฐานนะครับเราก็เลยอยากจะลงลึกตรงนี้เพื่อให้คนได้ดูเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดูแล้วมันสวยจังเลยเราดูเรายังชอบงานเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยมันเหมือนสวรรค์น่ะบางคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ว่าทำไมเพลงนี้เหมือนถ่ายที่สวรรค์เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยเราก็ดีใจที่ คนได้มองเห็นแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เขาได้เห็นว่ามันเป็นเมืองในฝันเมืองในจินตนาการอะไรประมาณนี้ครับ